สถานที่ที่ท่านเห็นก็คือพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์จะมีพระนเรศวรทรงช้างอยู่ แล้วก็จะมีเจเจดีย์ขาวที่ครอบไว้นะ เป็นเจดีย์สมัยเก่าเลยตั้งแต่ยุคอยุธยาเลยครับผม ผมก็มีบ้านติดกับเขตองค์ดอนนี้เลย เรียกได้ว่าสะดวกสบายนะ ตรงนี้ที่ท่านเห็นก็คืออยู่อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีครับ เป็นบ้านพร้อมที่ดินขนาด สี่สิบแปด ตารางวา ผมไม่ได้เชิงขายบ้านนะ ก็เหมือนว่ามาขายทำเลมากกว่าแต่แถมบ้าน เอางี้ดีกว่าเนาะ มันเป็นทำเลนะครับ เพราะว่าติดกับอองค์ดอนเจดีย์ตรงนี้เลย
บริเวณนี้ก็จะมีงานประจำปีในวันสำคัญก็จะมีจัดบ่อยมากครับ งานลอยกระทงสงกรานต์อะไรอย่างนี้เนาะ โรงเรียน เซเว่น ธนาคาร โรงพยาบาล คือเรียกได้ว่าเดินถึงนะ แปลงนี้ก็ขายทำเลนั่นแหละครับผม
สี่สิบเจ็ด ตารางวา พร้อมบ้านหนึ่งหลัง ตำบลดอนเจดีย์ อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี ลดราคามาแล้วจาก สองล้านเก้า เหลือ สองล้านเจ็ด เดี๋ยวไปชมรีวิวหน้าแปลงการผมพาเดินชมเลยครับ
แต่งตัวเสร็จยังครับผม มา
เอาเลยกันอ่ะ
ลุงสุดที่รักมา
ยังแต่งไม่เสร็จเลย
เออก็สวัสดีคุณผู้ชมก่อนยังเป็นทางการ
เอา <laughs> เอาด้วยไงโอ้
สวัสดีครับผมสวัสดีนะวันนี้เรามานำเสนอ
บ้าน สองชั้น
เออขอพูดเกริ่นๆก่อนแล้วค่อยเล่น
เออ
บ้านสองชั้นแล้วยังไงต่อ
เอามันนี่ ติดถนนกี่เลนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่เลยเนี่ย
สี่เลนนะ
เออ
รอบองค์เจดีย์มันจะไม่มีเจดีย์ขาวๆอยู่เออเขาเรียกว่าตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะตรง
ใช่ อนุสรณ์ดอนเจดีย์
อ่าตรงนี้อยู่ที่อำเภอดอนเจดีย์มันอยู่ติดกับถนนรอบองค์ดอนเลยว่างั้น
อ่า หนึ่งเลย มีสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่หน้าบ้าน
อ่ามีอ่าเขาเรียกอะไรมี
อ่าที่คนเขาสักการะบูชากัน
มีสมเด็จพระนเรศวรอ่าเป็นรูปปั้นที่เขาทรงช้างไว้เนาะ
ใช่ แล้วก็นี่นู่นโลตัสเห็นไหม
โกเฟส
ธนาคาร
ธนาคารเซเว่นคือเลี้ยวออกไปก็เจอแล้วเนาะ
อำเภอโรงพยาบาลอยู่ในเนี้ย
อ่าโรงพยาบาลอยู่ติดๆกับแปลงเลยเข้าไปในตัวองค์ดอนก็เจอเลย
เออ
เนาะนับได้ว่าแปลงนี้สะดวกสบายนะข้างในไหนลองเล่าให้ฟังนี่มันมีอะไรบ้าง
อ่ะข้างในก็มีห้องนอนจะมีสองห้องนะ
อ่าฮะ
ข้างบนห้องข้างล่างห้อง
อ่าฮะ
ห้องน้ำจะมีหลังบ้านห้องหนึ่งข้าง แล้วก็
ข้างล่างอีกห้องหนึ่ง
ข้างล่างห้องหนึ่ง อ่า
แต่วันนี้ไม่ได้เข้าไปเพราะว่ากุญแจเขายังไม่สะดวกเอามา
<laughs> เขาเรามาปุ๊บเขายังอยู่อีกจังหวัดหนึ่งเลยมาไม่ทัน
เออ
<laughs> เอาเดินไปดูใกล้ๆหน่อยไหมล่ะ
ไป จัดไป
เออรถมันเยอะด้วย
โอ้โหควักไขว่อะ
เออ
บอกเลยว่าฝักไฟเนาะ
เนี่ย ไอ้หลานถ้าเรามาทำสมมติว่าเรามีไม่สมมติว่าใครมาจับจองเป็นเจ้าของด้านหน้านี้เปิดเป็นร้านค้าได้นะคุณตรงก๋วยเตี๋ยว
อ่า จุดเด่นของแปลงนี้ไม่ใช่บ้านแต่มันเป็น นี่
ทำเล
ทำเลตรงตรงที่เป็นด้านหน้าของนี้ใช่ไหม
เออ
เออเนี่ยคราวนี้แปลงนี้มันติดติดกันมันติดติดกับถนนสี่เลนรอบองค์ดอนนี่แหละคือทำเลด้านหน้าเนี่ยคือมันพร้อมมันพร้อมที่จะค้าขายเลยว่างั้น
ใช่ เออ ใช่
เนาะ
แล้วถ้าเขามีงานยิ่งมีงานนะโอ้โหคนนี่ นับไม่ถ้วน
ฝักไฟเขาเรียกว่าฝักไฟ
รถลานี่จอดกันสนามบอลสนามอะไรข้างในนี่จอดเต็มไปหมด
เออเขาเรียกว่าทำเลฝักไฟ
เออ
เนาะ อ่าอันนี้เปิดซุ้มยาดองได้ไหม
ได้
เนาะ
ถ้าเราฝีมือดีๆนะ
เออเรามาโค้ง
<laughs> แต่ แต่ก่อนจะเปิดนะต้องให้ ทิศอึ่งมาชิมก่อนว่ามันสูตรมันได้ป่ะ
ผ่านไหม
เออ
เนาะเดี๋ยวมีตัว ตัวตัวชิม
อ่าตัวชิมแล้วคัดกรองให้
อ่าเนาะมันเป็นทำเลค้าขายแล้วว่าง่ายใครต้องการแบบจะอยู่อาศัยก็ได้แบบเอออยู่ในเมืองไปเลยอ่ะอยู่ในตัวอำเภอเลย
ใช่ อ่า
เนาะ ไอขอบเขตของมันนี่มองตามกำแพงเลยใช่ไหมลุง
ตั้งกำแพงเลย
เนี่ยตามกำแพง หน้าเนี่ยที่เขาเทคอนกรีตเนี่ย
อ่า
เนี่ยตามแนวคอนกรีตเลยเนาะ
เพราะว่าเขาจะกันถนนไปแล้วไง
ใช่หลังเสาไฟเนี่ยนะ
ใช่
เนี่ยเนี่ยหลังเสาไฟนี้นี่บางคนถามอันนี้มันก็ไม่ใช่ที่ของเราหรอกข้างหน้าใช่ไหม มันก็ไม่ใช่ที่ของเรา
เขาเรียก เราใช้แต่เราใช้ประโยชน์ได้
ใช่แต่เราใช้ประโยชน์ได้เขาเรียกว่า
แต่เราไม่ได้มาตอกเสาเข็มตอกอะไรให้มันแน่นหนานะ
อ่าแบบแบบแบบพี่บ้านนั้นถูกไหม
เออนั่นแหละก็ทำนะ
พี่บ้านนั้นเขาคือเขาก็ใช้
เขาเป็นร้านขายของไง
อ่าเป็นร้านขายต้นไม้ร้านขายอะไรเนาะเรา
อ่าเขาก็จอดรถทำอะไรเนี่ยนะสบายสบายเลย
ใช่เราใช้ได้นะไม่ใช่ว่าเราใช้ไม่ได้นะใช่เราจะมาเปิดเพิงเปิดอะไรเงี้ยก็ได้
ใช่ ถ้าเขาไม่ขยายถนนถ้าเขามาปรับปรุงเราก็รื้อ
ใช่
คือเอาแบบว่าที่มันรื้อออกง่ายที่มันไม่สิ้นเปลืองเงี้ย
ใช่ขอแค่ใช้ประโยชน์เถอะ
เออ ใช่
เนาะไม่ต้องลงสิ่งปลูกสร้างที่มันถาวรแค่นั้นจบเนาะอ่ะเราไปเล่ากันต่อไขข้อสงใจแปลงนี้เป็นโฉนดนะ
ถาวรอ่า น่ะ ถนนคุณแดงดิ
อ่าโฉนด
บางคนบางคนได้หาว่าเราไม่ไม่พาเข้าดูกุญแจยังล็อกอยู่เลย
เดี๋ยว ใช่กุญแจยังล็อกเลย
<laughs>
กูติดต่อกับพี่แล้วแต่ตอนนี้ก็ติดต่อไม่ได้เนาะ
อ่า
เออเขาอยู่ไกลด้วย โทรมาเมื่อเช้าแล้วอ่ะนี่ด้านข้างอีกข้างหนึ่ง
เนี่ยข้างหลังเข้าได้เหมือนกันนะประตูนี้เข้าได้แต่ว่าเขาล็อกข้างในไว้
อ่า ใช่อันนี้เหมือนเหมือนเป็นประตูหลังบ้านใช่ไหม
อ่า
อีฝั่งถนนเนี่ยมันเป็นสาธารณะ
ฐานะดิ
อ่า
เพราะไม่งั้นบ้านในจะเข้าไงอ่ะ
ใช่อันนี้สาธารณะประมาณสี่เมตรนะติดสองด้าน
อ่า ใช่
เนาะอ่ะบ้านเนี่ยมันอายุประมาณสักสามสิบปีแล้วแหละคือเขา
เฮ้ย จริงเหรอ
ใช่สามสิบปีเนี่ยสอบถามกับเจ้าของแล้วเขาขายเพราะอะไรนะ
ก็ พี่น้องสามสี่คนก็อยู่คนละจังหวัดเลยแล้วใครจะมาดูแล
ใช่มันเหมือนมันเป็นบ้านของบรรพบุรุษเขาอะ
เออ
เนาะพอบรรพบุรุษเขาไม่อยู่แล้วก็มันก็ไม่มีใครมาอยู่นะต่างคนต่างแยกย้ายไปมีครอบครัวไปมีบ้านกันไอ้โครง โครงก็ถือว่าโอเค
โอเคนะ
อ่าโครงอะโอเค
สามสิบปีนี่ไม่ใช่ว่าเก่าไม่ใช่อะไรนะมันดูแล้วมันก็โอเคอะสีสันนี่ ก็ยังดูดีอยู่
อ่าฮะแล้วแต่ใครจะมาทำอะไรอ่ะเนาะ
เออวันสงกรานต์นี่ที่อนุสรณ์ดอนเจดีย์เขาจัดงาน
อ่ะเขามี
ตอนนี้กำลังประดับไฟแพรวๆเลยอะ
เขามีงานอยู่ตลอดเนาะ
มีตลอด
ตรงองค์ดอนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงานปีใหม่งานเทศกาลงานเฉลิมฉลองงานรำลึก
เออ
โอ้โหมีเยอะ
อย่างอย่างน้อยๆเลยสามวันห้าวันถึงสิบวันเนี่ยจะต้องมี
ใช่จำได้ว่าใครหาที่แบบอยากให้มันคึกคักคึกคักหน่อยก็ตรงนี้ตรงนู้นเห็นป้ายปตทไหมนะ
เออ โอ้เออปตทเปิดใหม่นะ
น่าน่านะ ใช่มันมีปตทเปิดใหม่อยู่ตรงนั้นอะเห็นไหม
เออ
เป็นปตทเลยก็เรียกได้ว่าแปลงเนี้ยสะดวกสบายใช่
นัดหมายสักล่วงหน้าสักหน่อยนึง
เบอร์โทรเราก็ขึ้นไว้ข้างบน
อ่าขึ้นไว้
เนาะ
ไอ้หนูยายแมนเองนี่ยายแมนรับงานรีวิวโฆษณาอสังหาอยากจะจ้าง เข้าไปดูผลงาน ทางช่อง YouTube สองแปดเก้า Lady Channel คุณภาพเกินราคาผลงานมีเยอะท่านแบบไหนชอบแบบไหนติดต่อแบบนั้นอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe มีอะไรก็กดเข้าไปเถอะกับยายแมนนะจ้า